วันที่ 6 พฤษภาคม 64 สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าออกหนังสือรับรองการเล่นครบ 100 นัดของนักฟุตบอลชายทั่วโลกให้กับ "โค้ชแบน" ธชตวัน ศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนของ "แข้งเทพ" ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด และยังมี "ซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง กับ "มุ้ย ธีรศิลป์ แดงดาที่ได้รับการรับรองสำหรับ "โค้ชแบน" ลงเล่นเกมแรกอย่างเป็นทางการคือนัดที่พบกับทีมชาติจีนเมื่อปี 2536 และนัดสุดท้ายในอีก 15 ปีต่อมากับการรับใช้ชาติคือเกม Testimonial Match พบทีมชาตินิวซีแลนด์ซึ่งพาทีมเอาชนะไป 3-1 โดยเจ้าตัวทำไป 1 ประตูทั้งนี้สถิติการลงสนามของ "โค้ชแบน" ให้กับทีมชาติไทยตั้งแต่ปี 2536 ถึง 2551 ทั้งหมด 110 นัดทำไป 19 ประตู